สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับช่อง PunnarakCH Channel นะครับ วันนี้ปุณก็จะมาทำคลิปแต่งตัวเป็นแนนโน แนนโนก็คือตัวละครจากซีรีส์เด็กใหม่ที่หลายๆคนคงรู้จักกันแล้วนะครับ ปุณก็จะมาแต่งตัวเป็นแนนโนในเวอร์ชันซากุระนะครับ ก็ถ้าไม่เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งปุณจะเปลี่ยนชุดนักเรียนจะเป็นโทนสีสีดำกับสีเทานะครับ แต่มันน่าจะออกเป็นสีดำมากกว่าเพราะที่โบจะแบบเหมือนเทาๆดำๆเนาะ แล้วก็เปลี่ยนทรงผมนะครับ ซึ่งเราจะใช้ทรงผมที่เปลี่ยนเป็นสีดำแล้วก็จะไปต่อผมตอนเข้าเกมนะครับ แล้วเราก็จะมาเปลี่ยนชื่อตรงนี้เป็นแนนโนแทนนะครับ มันจะได้แบบไม่รู้เหตุผลเหมือนกันเนาะโอเค ตอนนี้ก็เข้าเกมมาแล้วนะครับ ซึ่งเรานะครับจะใช้หมวกฟักทองมาต่อผมนะครับ เพราะว่าแนนโนผมยาวแต่ว่าในเกมมันไม่มีผมแบบแนนโนเราก็เลยต้องทำในตัวเกมเลยก็คือการใช้หมวกฟักทองแล้วก็ปรับไปเรื่อยๆเลยนะครับ มันจะได้ดูเนียนเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ก็ไปทำกันได้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ บ๊ายบาย